มาแล้วทุกคน วันนี้ก็จะมาชวนเล่นเกม Walk Online มันจะเรียกยากหน่อยนะ แนะนำให้เล่นเซิร์ฟอินเตอร์ อินเตอร์จะเป็นคนไทยจะเล่นเยอะนะ PH จะเป็นพวกฟิลิปปินส์ ผมแนะนำเลยให้ไปอินเตอร์ เลือกเซิร์ฟอินเตอร์แล้วก็ เลือก channel เป็น channel 1แบบนี้ไม่ได้ error นะ สร้างตัวอยู่มุมขวาล่าง ก็มาถึงก็เลือกตัวละครเลือกเพศ มีโรงเรียน 3 โรงเรียน ประมาณ เลือกเอาผมก็ จริงๆสัญลักษณ์โรงเรียน 1 สวยอยู่นะ แต่ก็จะมาแนะนำให้เล่น โรงเรียนกลาง คนเล่นเยอะ เริ่มมามีตี้ให้เล่น ก็ เลือกกลางแหละผมก็ลังเลอยู่แต่ก็เอากลางเพราะว่าคนเยอะ เจอคนไทยบ่อย มี 4 อาชีพ ดาบธนูหมัด พระ ก็ปกติของเกม แนวนี้ เอาเป็นดาบแล้วกัน ผมอยากลองดาบ มาถึงก็จะมีระบบเปลี่ยนหน้าได้ 3 หน้า เลือกเอา ชอบแบบไหน ก็จะมีเปลี่ยนทรงผม 3 ทรงผมก็ แต่งได้ไม่เยอะก็เกม แต่ผมว่าเนื้อเกมนี่คล้ายๆ Ran ผมขอเรียกเป็น Ran Online ไปเลยแล้วกัน Ran Mobile สร้างตัวมา แต่ผมลืมตั้งชื่อเราจะต้องกลับไปตั้งชื่อตั้งแต่ ตอนแรกเลย ตอนที่เลือกเพศเราใส่ชื่อก่อน ก็ ใส่ไปแนะนำให้ใส่ TH ลงท้ายครับผมเพราะเยอะเลยเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นคนไทย เราเจอใคร TH นี่ก็ไทยแน่นอนวิ่งเข้าหา ขอตี้อะไรประมาณนี้ ก็สังคมเกมก็น่าอยู่นะครับเท่าที่ผมลองเล่นมา สนุกอยู่ เสร็จสรรพจากการสร้างตัวละครก็ มาดูระบบเกมการเล่น หน้าเกมมาก็แลนแท้ๆนี่แหละครับก็ภาพก็จะ พวกที่คิด วางว่าภาพกราฟิกสูงก็ อย่าไปหวังครับมันเป็นเกมสไตล์ Ran Ran นี่ก็เก่ามากแล้วเนาะ ระบบเกมก็ประมาณ ไม่มี auto ครับสิ่งนี้เลย ทำให้เราน่าเล่น คือถ้าเราเห็นมีคนตีอยู่ขยับอยู่ก็คือเราพร้อมที่จะเข้าไปทักทาย แต่ พิมพ์ไทยไม่ได้นะครับ ภาษาอังกฤษล้วนๆยังไม่มีเวอร์ชั่นภาษาไทย ไม่มีภาษาไทยสักตัว ก็ใช้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ งูงูปลาปลากันไป เสร็จจากระบบก็ตีสดเล่นสด ผมชอบนะผมหาเกมแนวนี้มานานแล้ว มาดูระบบใส่ยา อาจจะงง ก็ยาเราก็คือขนมปังกับขวดน้ำ กดใช้ กับเราจะมีโยงมาที่ช่องลับ ตอนแรกผมก็หาไม่เจอก็เลยมาทำคลิปให้ดู ลากมาที่เท้าเรานะครับ จะมีช่องสำหรับยาอยู่2ช่อง คือช่องทางลัดใส่ยา แรกๆผมก็งงอยู่ อดใจไม่ไหวคลิปก็ไม่มีใครทำ จบเรื่องระบบยามาดูเรื่องระบบ skill skill ก็คือสมุดนั่นน่ะ สมุดที่เปิดอยู่ ตอนแรกผมก็คิดว่าคู่มือ ไม่กล้ากด skill ก็จะมี3สายตาม ที่เราชอบเลยครับ ก็จะมี Strength AGI INT ก็ INT นี่ก็น่าจะเป็นพวกสายประมาณเวทอยู่แล้วแหละ อยู่ที่เราจะเลือกเล่น เราสร้างอาชีพมา เราเน้นชอบแบบไหน AGI ก็น่าจะเป็นพวกสาย Dex Strength นี่ก็คือสาย power เลย แน่นอนเลย ก็ถ้าชอบไหนก็เราก็ดูแนวทางไว้ก่อนที่เราจะอัพ status นะครับ เกมนี้คือ status ยิงดิ่ง ผมจะเรียกแบบประมาณนี้ เราชอบสายไหนแล้วก็ยิงยาวที่ status นั้นอย่างเดียวเลย ศึกษาเสร็จสับเรียบร้อยก็ อัพครับ อัพ stat ก็รูปคนมุมล่าง ดูในช่องสี่เหลี่ยมที่ผมทำไว้อะก็คือเราชอบอันไหน สายไหนที่เราตัดสินใจเล่น Strength AGI INT ส่วน VIT นี่จะเป็นเลือด เพิ่มเลือด ต้องการเลือดเยอะก็อัพ แต่ไม่ ผมไม่อัพนะ คือผมรอไปเรื่อยๆก่อนให้ stat ผมตันพวก skill ครบก่อนแล้วผมค่อยกลับมาอัพ งั้น ระบบเก็บเวลก็ตีไปธรรมดา skill มีเลเวลไหน เดี๋ยวผมจะพาไป ที่ร้าน ซื้อ skill ก็งงหาร้านซื้อ skill กันไม่ได้ ผมก็งง วิ่งกลับเข้าไปในอาคาร แล้วจะมีร้านขาย skill ขายอาวุธของทุกสายอาชีพเลย เข้ามาก็ กดที่แผนที่มุมขวาบน กดจะขึ้นมานี่ เราสามารถอ่านได้เลยว่าสายไหนอยู่ทางไหน อยู่มุมครับอยู่ทุกมุม 4 มุม 4 อาชีพ 4 มุม จุดแรกก็ Shaman เป็นของพระ จุดที่สองก็เป็นของธนูครับผม วิ่งไปจุดที่สาม มุมบนซ้ายจะเป็นหมัด ส่วนของเราเป็นสายดาบก็จะต้องวิ่งไปที่ บนขวา จิ้มที่แผนที่มันจะมีเส้นโยงแบบนี้คือ ดีครับ จิ้มแผนที่แล้วมันจะวิ่งไปเอง อย่างน้อยก็ช่วยเราได้นิดนึงดีกว่าเรา บังคับวิ่ง ในอาคารก็วิ่งยาก ปล่อยวิ่งไปใจเย็นๆ สำหรับคนที่ดูก็กดติดตามให้ผมนะครับ ถูกใจก็ติดตามแล้วมาเล่นด้วยกัน พร้อมเล่นด้วยครับผมก็เพิ่งมาเล่น เพราะว่าเกมเพิ่งจะเปิดให้โหลดใน store ไทย skill อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมแดงที่ผมทำไว้ นี่ ตาม step เลย skill เราเล่นสายไหน เลือกดีๆนะครับ แถวแรกจะเป็นสาย strength ก็ power ช่องกลางก็จะมีเป็นสาย AGI ดูดีๆนะครับว่าเราเล่นสายไหน สาย INT จะเป็น ท้ายสุดเขาจะแยกให้เราอยู่ เราอย่าไปสับสนซื้อผิดเอง เพราะตัง เริ่มแรกมาค่อนข้างหายากเลย ได้มาก็กดใช้เลย กดใช้ อย่าไปกดสีแดงนะ คือโยนทิ้ง กดใช้เรียบร้อย skill เราเข้ามาเองอัตโนมัติ แต่ กดไปช่อง skill เหมือนเดิม เราสามารถ เลือก ย้ายช่องปรับ combo เราจะใช้ skill ไหนช่องไหนตามถนัดเรา มันทำได้นะ ผมก็ทำให้ดู โอเค basic การเริ่มต้นแบบคร่าวๆก็ น่าจะเข้าใจกันนะ ผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้ว ระบบเกม อัพ stat skill การใส่ยาหาร้านค้า ก็น่าจะเข้าใจพื้นฐานต้นๆแล้ว จุดนี้แล้วคนจะเยอะที่ผมวิ่งตีอยู่ก็ ทดสอบทดลอง skill เห็นไหมการใช้ก็จะเป็นวงๆแล้วก็ลากส่องตัวดีๆ แล้วจะใช้ skill จะ แรกๆก็จะไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ แต่ผมเห็นคนเก่งๆเวอร์อยู่นะ เอาแล้วตัวอะไรมาไล่ เกมนี้เป็นไล่นี่คือไล่ไม่เลิกเลยนะ ผมคงต้องจบคลิปแบบประมาณว่าให้ตัวนี้ไล่ไปแล้วนะ เอาจนสักทีนึง โอเคครับผม น่าจะเข้าใจเนาะฝากกดติดตามกันด้วยนะ แล้วมาเล่นด้วยกัน ไว้เจอกันครับ จบ ติดตามด้วยนะ